เก่ง ถ้าไม่ได้บัตร MRT หยุดวิ่งครับคุณเก่งไปเรื่อยๆครับ
ไปกลางไปกลาง ไป กำลังใจเขาดีเหลือกันด้านขวาด้านขวาอีกหนึ่งเหรียญและยังไงเวลายังมีอยู่ค่ะอีก13วินาที
พี่เก่ง 10 วิพี่เก่ง
ไปต่อไปต่อตรงกลาง ยังไงนั่นนี่คูณสองคูณสองด้านซ้ายหน่อยคูณสองคูณสองคูณสองเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ เหยียบหลังได้ละเย้ และสำหรับ
ตบมือให้พี่เก่งหน่อยครับ
เย้ เหนื่อยแทนเก่งไหมทุกคน เก่งมากนะคะ
ไม่เราลูก
และตอนนี้พี่เก่งทำคะแนนไปได้ทั้งหมด 1,500 คะแนนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ก็คือข้อดีของการออกกำลังกายเลยนะคะก็คือปอดแข็งแรงหัวใจสุขภาพดีโอเคกดยืนยันแล้วก็เดี๋ยวรอโอเคน้องน้ำปิง standby นะคะ
ขอกำลังใจให้น้องหน่อยได้ไหมครับ
พร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะ โอเคเอาไปขวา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  มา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 ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายโอเค ไปด้านนี้ค่ะ
กลาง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 
ซึบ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 ไปขวาไปขวาไปขวา อึบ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  ตรงกลางตรงกลางตรงกลางทุกคนค่ะฝากเชียร์น้องน้ำปิงได้นะฝากเชียร์น้องน้ำปิงได้นะ เหนื่อยยังไปกลางไปกลางกันเร็วไปกลางกันเร็ว เร็วเร็วเร็วตอนนี้เหลือ15วิแล้วตรงกลางตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ตรงกลางตรงนี้วิ่ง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 ไปขวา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  วิ่งต่อวิ่งต่อตรงนี้ลูกตรงนี้ลูก มาคูณสองเอาคูณสองก่อนขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา วิ่งต่อวิ่งต่อมาที่ และน้องน้ำปิงทำคะแนนไปได้